สวัสดีครับทุกคนนะฮะนะก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่เอาให้มันเห็นภาพ มั่วซั่วไปเรื่อยอ่ะหมายถึงตั้งชื่อคลิปมั่วซั่วไปเรื่อยอ่ะ <laughs> คือต้องบอกก่อนว่าในคลิปที่เราวิเคราะห์ดีลนั้นอ่ะนะครับดีลแล้วตอนที่เดมย้ายมาเนี่ยเราอาจจะหลายๆคนอาจจะยังไม่เห็นภาพรวมถึงผมก็ไม่ได้แสดงช่วงที่ เป็นคลิปเยอะมากนักใช่ไหมทีนี้ผมก็เลื่อนหาคอนเทนต์ไปแล้วก็เจอ Dame's Final Game with เกมสุดท้ายระหว่างเดมกับเบลเซอร์เว้ยแล้วผมก็นั่งดูเฮ้ย มันทำให้เราเห็นอะไรเยอะขึ้นซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเห็นภาพด้วยกันโอเคป่ะว่าเมื่อยานิสเล่นกับเดมเนี่ยมันจะเป็นยังไงถึงแม้ทั้งสองคนนี้จะไม่เคยเล่นด้วยกันนะครับเนาะอ่ะระหว่างนี้กดแชร์กดไลค์กันให้เยอะๆนะครับซึ่งไม่น่าเกิน20นาทีครับสำหรับคลิปนี้เนาะ อ่ะนะอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่าเดมเนี่ยเขามี ความสามารถหรือว่า gravity ในวงนอกส่วนยานิสเนี่ยมี gravity ในวงในนะครับทีนี้มันเหมือนเป็นเลือกยาพิษว่าแต่ละทีมเนี่ยจะเลือกอะไรความน่าสนใจคือนะครับอย่างเช่นลูกนี้ฮะ คือให้นึกว่า matisse thybulle เนี่ยเป็น KM ก็ได้หรือว่าเป็นปอติสก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นป่าวว่าเซนเตอร์ของอีกฝั่งเขาขึ้นสูงมากอะเซนเตอร์อีกฝั่งเขาขึ้นสูงมากคือเมื่อไหร่นะครับเมื่อไหร่ที่เดเมียนลิลลาร์ดสามารถดึงเซนเตอร์อีกฝั่งมาได้สูงหรือว่าดึงตำแหน่ง4ของอีกฝั่งมาได้สูงเพราะว่าเคลลี่โอเลนิกเนี่ยเป็นตำแหน่ง4อยู่ใน play นี้ถูกไหม มันคือโชคลาภของบัคส์ฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคุณจะมี space โล่งคือเห็นไหมตรงนี้คือ space โล่งมากเลยนะ แล้วจริงๆอ่ะถ้าตรงนี้เป็น KM อ่ะ matisse thybulle เป็น KM เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดมาก ทีนี้อ่ะมาดู play ต่อ เนี่ยมันก็จะเกิดอะไรอย่างเงี้ยขึ้นอ่ะ นึกภาพออกไหมอ่ะเดี๋ยวผมรีให้ใหม่ นะครับ กระตุกเข้าไปอ่ะนะ ไอเวน ปั๊บ อ่ะเห็นปะเนี่ยพอจ่ายอ่ะเนอร์คิชเป็นยานิสถูกไหมแล้วเห็น space ที่ว่างตรงนี้ป่ะ แล้วลิลลาร์ดก็ cut เนี่ยครับคือพอลิลลาร์ดมันดึงผู้เล่นขึ้นมาแล้วเนี่ย พอลิลลาร์ดดึงผู้เล่นขึ้นมา2คนแล้วเนี่ยโอ้โห space ตรงนี้โล่งมากฮะแล้วความน่าสนใจก็คือโอเคถึงคุณจะปิดยานิสคุณอยู่ตรงtop of the key ตรง free throw แต่ด้านหลังถ้า big ตัวหนึ่งมาอยู่ตรงนี้กับ big อีกตัวหนึ่งมาอยู่ตรงนี้ บันเทิงฮะ บันเทิงครับ นะมันก็จะเกิดอะไรอย่างนี้ขึ้น เนาะหรืออ่ะไป play ต่อไปนะครับสำหรับ play นี้นะครับความน่าสนใจมันอยู่ที่ coverage ของการ defense ของ Jazz ฮะ ดูฮะ <coughs> เขาสกรีนสองฝั่ง แล้วลิลลาร์ดเลือกจะไปทางฝั่งเนอร์คิชให้ทุกคนย้ำทุกคนอีกครั้งนะครับว่าเนอร์คิชให้คิดเป็นทางด้านของยานิสเลยฮะ เนี่ยฮะ เห็นปะเห็นพื้นที่ของวอลเกอร์เคสเลอร์ปะนะครับ นี่คือพื้นที่ของวอลเกอร์เคสเลอร์ที่ทิ้งพื้นที่ข้างหลังออกมาครับนะ อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่านี่ฮะ short roll เข้ามา แล้วให้นึกภาพว่านี่ไม่ใช่เนอร์คิชแต่นี่เป็นยานิสฮะ อ่ะ ดูใหม่นะปั๊บ คือโอเคอะลิลลาร์ดอาจจะไม่ได้อยู่ในความทรงจำอาจจะไม่ได้อยู่ในความทรงจำหลาย ๆ คนว่าเฮ้ยมันเป็นคนที่ส่งดี แต่จากที่ผมดูอ่ะ คือเขาเล่น คือเขาเจอกับ coverage แบบ show and recover trap อะไรอย่างเงี้ยมันนานมากแล้วครับ นะ เพราะว่ามันยิงแม่นถูกป่ะ จากการ on ball อ่ะ pull up three อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนี่มันปีที่เท่าไหร่ของเขาแล้วอ่ะ การส่ง short roll ของเขาอ่ะค่อนข้างดีฮะนะแล้วเห็นไหมพอลูกนี้เนอร์คิชได้บอลตรงกลางเสร็จปั๊บ ให้ทุกคนนึกภาพว่านี่คือยานิสดิ big คุณขึ้นมาอยู่นี่หนึ่งตัว ยิ่งทีมไหนมี big ทีมเดียวนะ งานหยาบฮะอ่ะหรือถ้ามี big สองคนอ่ะ แต่ถ้าแม่งใช้อันเนี้ยคือให้สี่มาสกรีนอีกฝั่ง คือนึกภาพออกป่าว่ามันมีoption ในการเล่นเพื่อให้เดมใช้ gravity สร้างให้ยานิสเยอะมาก แล้วให้ยานิสเป็น screener อะนะ เนี่ยแล้วก็นึกภาพเป็นยานิส นี่ขนาดเนอร์คิชยังได้and one อะลองนึกภาพยานิสดิ <laughs> นะครับอ่ะ same action ครับ same action แล้วก็ same result ฮะ เห็นปะโดนคือ high จะบอกว่า high drop ได้ไหม คือมันแทบจะ level เลยครับ เนี่ยมันแทบจะ level เลย คือมันขึ้นมายันเส้น 3 แต้มโดยใช้ gravity ของลิลลาร์ดแล้วก็ short roll พอ short roll เสร็จ เห็นไหมฮะ อย่าลืมนะว่ายานิส playmaker ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า corner มีอย่าง KM มีอย่างบ๊อบบี้ มีอย่างโลเปสนะครับ มีอย่างแพทคานาฟตัน ลูกนี้คือ3 option ครับ มันคือ 3 ต่อ 2 แล้วครับ โดยการใช้ gravity จากเดมในการสร้างนะฮะ ก็อยู่ที่ว่าจะยังไง แค่นั้นเองฮะ นี่คือสิ่งที่พอนึกภาพตามแล้วก็แบบ เชี่ย คืออยากเห็นสองคนนี้เล่นด้วยกันแล้วอะนะครับ what if นะ what if ถ้าเอเดรียนกริฟฟินพยายามสร้างการ run play ที่มันสมเหตุสมผลนะเออ นะครับ หรือจะเป็นลูกนี้เนี่ยคือหลาย ๆ ลูกที่มันเป็น screener อะคือผมอยากให้ยานิสเล่นเป็น screener เว้ย เพราะว่าเมื่อเขาได้ball handler ระดับเดมมาแล้วอะผมรู้สึกว่าการเล่น short roll ของยานิสอะจะน่ากลัว เนี่ย เห็นปะเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคืออะไรรู้ป่ะครับ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ทุกคนอย่าลืมนะว่าเดมไม่ได้มีไม่ได้ยิงดีแค่ 3 แต้มอ่ะ คือผมจะพูดอยู่เสมอว่าเดมเนี่ยเป็น point guard type Stephen Curry ที่เป็นรองแค่ Stephen Curry คนเดียวเท่านั้น แต่สิ่งที่ผมมักจะยกให้เดมเหนือกว่าใน category เดียวเลยนะครับ ใน category เดียวเลยนะ ในเกมรุกนั่นก็คืออะไรฮะ การ drive to the rim ฮะ นี่ฮะ โอ้โห กระตุกหนัก คือทุกคนอย่าลืมนะว่าเดมมันไม่ได้ไม่เร็วนะ เดมมันเร็วนะ เพราะฉะนั้นการ attack drop coverage ของเดมเนี่ย มันไม่ได้มีแค่แบบ เอ้ย กูต้องยิง 3 แต้ม แต่เมื่อไหร่ที่ space คุณมีมากพออะ เดมพร้อม attack to the rim เสมอ นึกภาพออกไหม นั่นคืออีกอย่างที่น่ากลัวฮะ นั่นคืออีกอย่างที่น่ากลัว เออ โอ้โห บันเทิงว่ะ <laughs> นะฮะ คือผมก็เลยแบบ พอผมนั่งดูผมก็เลยแบบ เออ ยูซุฟเป็นตัว screener อย่างที่ผมอยากให้ยานิสเล่น ผมก็เลยแบบ เฮ้ย ทำคอนเทนต์ดีกว่าว่ะ เออ มาดูกันดีกว่าว่ะ ว่าถ้ายานิสกับเดมเล่นด้วยกันแล้วจริงๆอ่ะ มันจะรูปร่างประมาณไหนนะครับ อ่ะ มาอย่างลูกนี้ก็น่าสนใจ อ่ะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะฮะ มาอย่างลูกนี้ก็น่าสนใจ สมมุติเนี่ยเป็นยานิส สมมุติเนี่ยเป็นยานิส drive เข้าไป drive เข้าไปเสร็จ มี wall อ่ะ สมมุติมี wall 3 คน ไม่ใช่ wall คอนเนโต ไม่ อันนั้นไม่ใช่นะ ไม่ใช่ top 10 อะไรอย่างนั้นนะ ไม่เอานะ นะ อ่ะ ยานิส drive เข้าไป อุ๊ย คุณเจอ wall แล้ว คุณเจอกำแพงแล้ว ยานิส kick out ฮะ ให้แพทคานาฟตัน แพทคานาฟตัน ส่งต่อให้เดม เดมทำไงครับ attack closing out attack closing out เสร็จ เรื่องที่ผมชอบคือพอ attack closing out เสร็จปั๊บ มันดูด space ฮะ ดูด space คืออะไรครับ คุณเห็นลารีมาเคนนันไหมเอ้ย เนี่ย คุณเห็นลารีมาเคนนันป่ะ พอ attack closing out เข้ามาปั๊บ เนี่ย เปิดช่องแล้ว คือเริ่มแรก เริ่มจาก drive ของเนอร์คิช ซึ่งเป็นยานิส นึกภาพออกไหม drive ของยานิสเข้าไปสร้างกำแพง ทุกคนหุบมาเพื่อที่จะป้องกันยานิส ยานิส kick out kick out เสร็จส่งให้เดม เดม attack closing out แล้วส่งให้ตัวที่ส่งให้เดมอีกที ซึ่งนั่นก็จะเป็น wide open 3 ฮะ ว้าว <laughs> บันเทิงปะคือพอมันมี threat ทั้งในและนอกอ่ะ มันเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันน่าสนใจแบบนี้ครับ เออ ทุกคนจำได้ป่ะว่าทำไมผมเคยทำคลิปว่าถ้าโยคิชกับทางด้านของ Stephen Curry อยู่ด้วยกันอ่ะ มันจะบันเทิงขนาดไหน เพราะว่ามันมีทั้ง gravity จากวงใน gravity จากวงนอก พอคุณมาปิดข้างนอก อ่ะ คุณ show and recover บ้าง คุณ trap บ้าง คุณ high drop coverage บ้าง คุณอะไรอ่ะ คุณ level บ้าง เมื่ออีกฝั่งเล่น short roll ได้เนี่ย ทันทีที่อีกฝั่งเล่น short roll ได้ และคนคนนั้นเป็นยานิสเนี่ย มันมีแต่ความบันเทิงครับนึกภาพออกไหมอ่ะถ้าสมมุติเป็นเจสันเททัมกับเจเลนบราวน์อย่างเงี้ยโอเคคุณได้ short roll จริง แต่คำถามคือคุณมีไซส์เท่ายานิสหรือเปล่านะครับคุณมี threat ในการที่จะโจมตีห่วงได้มี efficiency หรือว่าประสิทธิภาพเท่ายานิสหรือเปล่า มันไม่มีไง get ป่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะสมมติเดเมนสมมติเจเลนบราวน์แม่งดึงออกไปได้ 2 คน สุดท้ายทางด้านของเททัมก็อาจจะเจอตัวซ้อนที่ใหญ่กว่าก็ได้ get ปะที่หรือตัวซ้อนที่สูงเท่าเขา6ฟุต8แต่ยานิสแม่ง6ฟุต11ที่เลี้ยงได้ มีการเป็น playmaker ที่โอเคอยู่แล้ว แล้วก็สามารถ finishing at the rim ที่ดี ว้าว มันเลยเป็นเหตุผลไงว่าทำไมทางด้านของการจับคู่ทั้งระหว่างสองคนนี้มันถึงน่ากลัวนะฮะเนาะเอออ่ะมานะครับ ทีนี้มาถึงลูกนี้ครับ ลูกนี้คืออ่ะยานิสไม่อยู่แล้วนะครับยานิสออกไป off ball หรืออะไรก็ตามอ่ะ แต่ว่าให้ทางด้านของบอบบี้ให้ทางด้านของบรูคมาสกรีนก็ได้ นึกภาพออกปะเออหรือว่าให้คริสมิดเดิลตันมาสกรีนก็ได้การ์ดสกรีนอันเนี้ยคือเขาให้เคสเลอร์มาปิดไทบูเพราะว่าพยายามที่จะไม่ต้องไปกังวลนึกภาพออกปะพอเล่น drop coverage อ่ะเออหรือว่าต้องมาเล่นเกมรับ pick and roll เนี่ยไตบูไม่ได้มี threat ในการยิงมากนักนะครับ แต่ก็ไม่วายครับ แต่ก็ไม่วายครับ เห็นว่า space แค่นี้คือขนาด Walker Kessler โชว์พยายามจะ drop coverage แบบสูงแล้วอะแทบจะเลเวลแล้วอะก็ยังไม่วาย โดนลิลลาร์ด pull up three ใส่ นึกภาพออกไหมคืออันนี้แหละมันเลยเป็น threat ที่น่ากลัวครับว่า ไอ้ห่าเอ้ย กูจะทำยังไงดีวะ <laughs> get ปะแบบ เอ้ย กูก็พยายามไปปิดตัว non shooter เลยนะ อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยก็ยังโดน pull up three อยู่ดี คือ pull up three เนี่ย การที่ถือบอลแล้วยิง 3 แต้มแม่นเนี่ย มันคือ threat ที่ค่อนข้างหายนะสำหรับ defense มากครับ ถ้าใครจำได้ chicago Bulls ตอนเจอกับ Bucks ตอนในซีรีส์ที่เจอกับ Bucks เมื่อ 2 ปีก่อนมั้งตอนหรือว่าอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว เออ แต่ซีรีส์นั้นอะประเด็นหนึ่งที่ผมพูดกับพี่เป้คือ Bulls จะเอาชนะ drop coverage Bucks ยังไง คือบรูคโลเปสมึงก็ drop ไปดิ มึง drop เท่าไหร่ก็ได้อะเพราะว่า demar darozan สุดท้ายก็ต้องเข้า sweet spot ด้านในที่เป็น top of the key หรือว่าตรง elbow เนี่ยตรงเส้น free throw อยู่ดีนึกภาพออกไหมอ่ะบรูคโลเปสกูก็รออยู่ตรงนั้นอะมาดิ เดี๋ยวกูสร้าง tough shot ให้มึง หรือว่า Zach LaVine Zach LaVine ก็มีการยิง pull up ได้ แต่ผมพูดเสมอว่า pull up ดีกับ pull up ได้อะมันคนละเรื่องนะฮะ มันคนละเรื่อง คือ Zach LaVine เนี่ย2ปีที่ผ่านมาแม่งมีการยิง pull up three อยู่ที่ประมาณ 33.3%มันไม่ได้แบบ โอ้ น่ากลัวนึกภาพออกปะคือมันต่างจาก Stephen Curry ที่แบบ pull up three หรือว่า catch and shoot three มึงก็เหมือนกันอะเออ เพราะฉะนั้นมันเปลี่ยน defense ไม่ได้ฮะ แต่เดเมียนลิลลาร์ดและ Stephen Curry สามารถกดดันและเปลี่ยน defense ได้ ซึ่งนั่นจะเพิ่มพื้นที่การเล่นวงในให้กับยานิสฮะ โอเคอะโอเคอะเออทุกคนเริ่มเห็นภาพนะ ผมว่าทุกคนเริ่มเห็นภาพนะว่าเฮ้ยไอ้สองคนนี้มันจะ click on มันจะปลดล็อกกันยังไงนึกภาพออกไหมอ่ะมาต่อครับ มาต่อครับ เนี่ย ลิลลาร์ดแม่งก็ duck in คืออีกอย่างที่ผมไม่อยากให้ทุกคนลืมนะ คือลิลลาร์ด มันเก่ง คือผมพูดเสมอนะครับถ้าใครเห็นผมไลฟ์กับพี่บิวบ่อยๆ แล้วพูดถึงประเด็นลิลลาร์ดเนี่ย ผมยังย้ำคำเดิมอยู่เสมอว่ามันเก่งฮะ คือมันเก่งจริง เนี่ย duck in เห็นปะระหว่าง2 defender แล้วก็บักบัก เนี่ย แล้วก็เจอ 4 โอ้ย นะครับเนี่ยเจอ 4 เจอเคลลี่โอลินิกนะครับ แต่เขาก็ยัง finish ไปได้ get ไหมเออ วันไหนไม่มามึงก็ให้ยานิสเล่น ให้ยานิสสร้าง gravity ให้ก็ได้ get ป่ะแต่พอร์ตแลนด์หลายปีเลยครับ ที่มันไม่สามารถมีใครสร้าง gravity ได้ มันเลยอาจจะหาไอ้นี่ยากสักหน่อย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะหา ข้อมูลยากสักหน่อยนะ อาจจะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะอ่ะอย่างเช่นลูกนี้ อย่างเช่นลูกนี้เห็นปะเนี่ยสกีมันมาอย่างเงี้ยดูพื้นที่ด้านในดิพื้นที่ด้านในมันว่างมากฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นปะ short roll อีกแล้ว short roll อีกแล้ว short roll เสร็จจะส่งให้นี่ก็ได้ หรือจะจบเองก็ได้ เพราะว่า big สองคนอ่ะคือผมเห็นพอร์ตแลนด์อันเนี้ยชอนซี่บิวว่าเขาก็เล่นฉลาดเหมือนกันนะ คือพยายามเอา big สองคนขึ้นไปสกรีนให้ลินลาดอยู่ใน perimeter เพื่อให้ผู้เล่นทั้งสองคนอ่ะที่ปิด big อยู่อ่ะแม่งต้องขึ้นไปก่อนด้วยเว้ยเออเนี่ยแล้วมันก็จะเกิดอารมณ์อย่างเงี้ย short roll แล้วก็จบสกอร์นะครับ ซึ่งยานิสน่าจะได้ลูกประมาณนี้อยู่หลายครั้งฮะ นะจากการเล่นของลินลาดนึกภาพออกไหมเออ นะครับอ่ะประมาณนี้คือจริงๆอ่ะมันจะยังมีอีกหลายดอกนะ เช่นยานิสเป็นตัว cut เล่น empty side pick and roll นี่โอ้โห น่ากลัวจัดนะ เนาะทุกคนผมว่าน่าจะเริ่มเห็นภาพกันอ่ะทีนี้ก็เอามาให้ดูอีกสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ assist ของเดเมียนลิลลาร์ดนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นว่าเออเขาเล่นกันยังไงเนี่ยให้อันนี้คืออะไรครับ อันนี้จริง ๆ มึงจะเล่นกับบรูคโลเปสหรือยานิสก็ได้นะ เป็นตัว hand off ฮะ เป็นตัว hand off ปั๊บ hand off เสร็จ roll roll เสร็จเนี่ยคือ spot ของยานิสเลย แล้วถ้าตัวเนี้ยมันเป็น KM อ่ะ ถ้าจอชฮาร์ดมันเป็น KM อ่ะ แล้วเนี่ยดูดิลูก้าเลือกที่จะ nail help ถูกปะ อันนี้คือหยุดไม่อยู่นะ คือแต่นึกภาพว่าถ้ายานิสเห็น KM อยู่อ่ะ ก็ kick out นึกภาพออกปะหรือจะ attack Dwight Powell เองก็ได้ เพราะ Dwight Powell แม่งไม่ได้สูงกว่ายานิสเลย แล้วก็ the end คือผมว่าเกม short roll ของลิลลาร์ดผมอยากเห็นมาก เออ ว่าเอ้ยมันจะเจลกันยังไงนึกภาพออกปะเนี่ยอย่างเช่นลูกเนี้ย ลูกเนี้ยแกก็เล่น short roll กับ GP2 เนี่ยแกเล่น short roll แบบ GB2 ปั๊บอ้าวตายห่าเลเกอร์แม่งมั่วซั่วจัดปั๊บ เรียบร้อยฮะ นี่แหละผมนี่คือ space ที่ลินลาดสร้างได้ ทีนี้ เราไปดูยานิสบ้างฮะ เราไปดู assist ของยานิสบ้างฮะ แล้วเราจะได้เห็นภาพมากขึ้นว่า เอ๊ะแล้วยานิสจะเล่นยังไงกับลินลาดดี เพราะว่ายานิสก็เป็นคนที่สามารถ เขาเรียกว่าไงอะ เป็นคนที่สามารถสร้าง gravity ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ว่าจะ half court หรือ full court อย่างเช่นลูกเนี้ย เนี่ย อย่างเช่นลูกเนี้ย เห็นบ๊อบบี้พอร์ติสแม่ง cut หลังมาแล้ว แล้วแม่งก็จ่าย คือนึกภาพว่าจริงๆยานิสมันก็ไม่ได้หวงบอลบ้าบออะไรขนาดนั้นอยู่แล้วอะนะครับ นะ เนี่ย แล้วโดยเฉพาะ transition เนี่ย ผมว่ายานิสเนี่ยเก่งเก่งอยู่นะ เรื่องหาผู้เล่น ร่วมทีมอะ ในเกม transition เนี่ยอย่างเงี้ย คือพอแกรู้ว่า 1 2 3 4เนี่ย4ตัวเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่กับแกอะ มีคน cut สักคนหนึ่งอะแล้วก็ปัก ปัก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมหา ลูกคือจริงๆยานิสเล่นกับไอ้นี่ก็ไม่ได้ยากนะ หมายถึงแบบ คือเขาเป็นคนที่ find open shot ได้ไม่แย่เว้ย นะผมเคยวิเคราะห์ไปแล้ว ผมกับพี่เป้เคยวิเคราะห์ไปแล้วว่าเขาเป็นคนที่หาแบบ find open shot อะดี หาผู้เล่นที่ว่างอยู่อะดี แต่ผมอยากเห็นเขา kick out อะแป๊บนึงนะ คือยานิสก็แดกไปดิ เนี่ยอ่ะมาละมาละน่าจะเป็น kick out หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวดูก่อน นะครับ นะครับ ไม่มีหน้ายานิสเลยอะไรครับเนี่ย นี่มึงเอาอะไรมาให้กูดูอ่ะนี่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 อ่ะ screen set screen ใช่ไหม set screen เสร็จปั๊บ ดูดิหนึ่งสองสาม แล้วยานิสคือผมบอกเอางี้ก่อน ผู้เล่นที่เป็น สาย drive อะ สิ่งที่ทำง่ายมากที่สุดนะครับ คือการ drive and kick คือการเล่น pick and roll เนี่ย ยานิสอาจจะไม่ได้เก่งมาก คือมัน type แบบคล้ายๆกับเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ทุกคนนึกภาพออกป่าว่า เฮ้ย การ drive เข้าไปแล้วแบบหาตัว cut อ่ะมันจะยากกว่าการที่จะเห็นผู้เล่นวงนอก เพราะว่าพอเราข้ามเนี่ย เราจะเห็นแล้วว่ามันมีคนมาซ้อนเนาะมันมี nail help มันมีแบบว่า shrinking the floor คือเนี่ยพยายามปิดพื้นที่ไม่ให้ drive เนี่ยนะครับ แล้วพอยานิสเห็น เนี่ยปั๊บ เนี่ยนี่ก็เปรียบให้ไอ้นี้เป็นลินลาดก็ได้นึกภาพออกปะเพราะลินลาดมันไม่ใช่ลูก้า มันไม่ใช่ฮาร์เดนอะ ลิลลาร์ดมันไม่ได้แบบว่า กูต้องมีบอลกูถึงจะยิงแม่น กูต้องเคาะสัก 18 ทีก่อนแล้วกูค่อย fadeaway ยิง กูต้องขอ pull up เท่านั้น no ลิลลาร์ดไม่ใช่ผู้เล่นแบบนั้นไง ลิลลาร์ดแม่งเป็นคนที่ off ball ก็ได้ on ball ก็ได้ เพราะฉะนั้น gravity ที่ยานิสสร้างเนี่ย เห็นปะ1 2 3 อยู่กับยานิส แล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่า KM ยืนอยู่ตรง corner เนี่ยแล้วเขาก็ no look pass ออกมา เซตยิงสวบ คือแม่งใช้สลับกันใช้ gravity สลับกันใช้ gravity อ่ะไอคนหนึ่ง drive ไอคนหนึ่งดึงมาข้างนอก จริงๆลิลลาร์ดแม่งก็ drive ดิอ่ะมึง drive เสร็จแล้วยานิสแม่ง cut เข้ามา โอ้โห คือผมเลยบอกแล้วว่าไอ้สองคนนี้มันแบบน่าดูชมอ่ะ <laughs> คือผมอยากเห็นมากมากมากเลยอ่ะคือผมก็เป็นแฟนลิลลาร์ดด้วยไงนึกภาพออกปะพอผมเป็นแฟนลิลลาร์ดผมก็แบบอ่ะเนี่ย อีกลูกก็คือ transition เห็นไหมเนี่ย1 2 3 4คือยานิสไม่ได้โง่ฮะ ถึงมันจะบ้านะ ถึงมันจะบ้านะ ขอยืมคำพี่บิวหน่อย ถึงมันจะบ้าพลัง แต่มันไม่ได้โง่นึกภาพออกปะเนี่ย open shot อีกแล้ว in transition อันนี้คือแม่งคือการสลับกันใช้ gravity ที่ unlock ซึ่งกันและกันอะ get ปะเนี่ยอะในเกม post play ก็ได้ฮะ ในเกม post play ก็ได้ เห็นปะบรูคแม่งไม่ cut เลยนะบรูคก็ดึง big ถามว่าทำไมบรูคถึงดึง big ก็คือไม่ให้ big help ได้อะไม่ให้ big help ยานิสได้นึกภาพออกไหมแล้วพอยานิสข้ามปั๊บ เนี่ย สับ คือแล้วประเด็นคืออะไรฮะ ประเด็นคือถ้าสมมุติตรงนี้เป็นเดมอะตรงนี้เป็นเดม อันนี้อีกฝั่งก็จะเป็น point guard ใช่ไหมถ้าอีกฝั่งเป็น point guard เสร็จปั๊บ point guard แม่งก็ต้อง nail help point guard ก็ต้อง nail help คืออยู่ที่แผนด้วยนะ คือถ้าคุณอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยคือกลัวว่าเชี่ยจะข้ามได้แล้ว คือมันยกข้ามหัวแล้วก็dunk ชัวร์อะไรอย่างเงี้ย ก็มึงก็ต้อง help พอ help เสร็จอ่ะก็ kick ออกมาให้ลิลาดแล้วก็คาบามตูมนะฮะเนาะก็ประมาณนี้ 20 นาทีละนะครับนะจริงๆผมพูดเพลินมากเลยนะ ผมพูดเพลินมากเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพเนาะว่าทางด้านของลิลลาดเนี่ยนะครับกับยานิสเนี่ยพอเล่นแล้วทำไมเขาถึงมองกันว่าเฮ้ยมันน่ากลัวนะเฮ้ยทำไมมันถึงแบบ มันเหมือนเป็นการ unlock ซึ่งกันและกันเนาะก็ผมได้อธิบายไปแล้วนะนี่คือแค่เบื้องต้นผมว่ามันอาจจะยังมีscheme อีกหลาย scheme หรือว่ารูปแบบอีกหลายรูปแบบที่ทั้งคู่สามารถ unlock ซึ่งกันและกันได้ โดยใช้ roster หมุนไปว่าถ้าเล่น two big จะเล่นยังไง ถ้ามี one big เป็นยานิสจะเล่นยังไงอีกนะครับ แต่นี่คือเบื้องต้นที่มันต่างคนต่างใช้ gravity เพื่อดึงจุดเด่นของอีกฝั่งออกมาด้วยนะครับ ซึ่งผมก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะนะฮะ อ่ะเท่านี้ครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์กันให้ด้วยเนาะก็หวังว่าทุกท่านจะเห็นภาพมากขึ้น ถ้าใครเห็นภาพมากขึ้น ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย